สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชค ช่องสพารวย Channel ครับ เมื่อนี้พศพาพี่พาน้องมาพบกับ หลวงพี่บอกบุญครับ หลวงพี่บอกบุญตามปกติแล้วตัวเลขแนวทางของหลวงพี่ก็เคยเข้ามาแล้วแต่ว่าพศ บ่ได้มาตามเพิ่นครับ เพิ่งฮู้ครับเพิ่งตามเจอครับ ก็พอดีงวดนี้อาจจะเป็นโชคดีของพี่น้อง FC ครับ ที่ได้มา พ่อหลวงพี่แล้วก็สิมาได้แนวทาง นำหลวงพี่ตัวเลขบ่หลายน้อยๆแข็งๆเด้อพี่น้อง FC ครับเอาเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปหาหลวงพี่บอกบุญครับ กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
เจริญพร
เป็นยังไงเนาะได้ข่าวว่าหลวงพี่มีแนวทาง
ก็อยากจะบอกบุญญาติโยมเนาะวัดก็เป็นวัดสร้างใหม่แต่ว่ามันก็ยังบ่บอกชื่อดอก
ครับผม
ถ้ามันสมมุติว่าโชคดีมา ก็ค่อยมาร่วมทำบุญนำกัน เพราะว่าเป็นวัดใหม่กำลังสร้างพระรูปแล้วก็ โรงครัวโรงฉันนี่หลวงพ่อ ใหญ่เพิ่นก็อยากจะเฮ็ด แต่ว่าตอนนี้ก็คือปัจจัยยังบ่มี
ครับ
บัดนี้ก็เลยอยากจะบอกบุญญาติโยม เพื่อมันเป็น แนวทางที่ดี หรือว่ามีโชคดีเนาะว่าง่ายๆก็คือ
ครับ ครับคือหลวงพี่นี่มีแนวทางอยู่แล้วนะครับ
มีแนวทางอยู่แล้วมีแนวทางอยากจะเฮ็ดบุญ
ครับ
บัดนี้ก็ได้อยากจะเว้าให้ฟังก็คือว่า อัญเชิญเทวดามันมาถามแล้ว งวดแรกก็ บอกเพิ่น425เพิ่นก็บอกมันออก42 เพิ่นก็ถูกไป
ครับ
งวดบางนึงนั่นน่ะ เพิ่นมาบอก83 83อยู่บัดใดก็ได้ก็ยังไปเถียงเพิ่นอยู่
จักงวดแล้วหลวงพี่นี่ที่ถึง
นี่ที่งวดที่3นี่
อันนี้เป็นงวดที่สามมันบ่
งวดนี้งวดที่3บัดนี้งวด83เพิ่นบอกเขาเจ้า ไปเถียงเทวดาเทวดาบอก83
อ่า
83ถามเที่ยแรกก็83เที่ยที่2ก็83อีกมันออกแล้วเว้าในใจดิเถียงเพิ่น
เสียงเพิ่น
เถียงเพิ่น บัดนี้เพิ่นก็ได้บอกไปทีที่3มันบอกไป53บัดนี้
บอกไปเพิ่นมาบอก53
ว่าบอก53บาดนี้ก็เลยบอกญาติโยมไปตัว53แล้ว83บ่ถึงบาดนี้
บัด 83มาเว้าถึงเลยโอ้
บ่ถึงเลย บัดนี้มางวดนี้เมื่อนั้นบัดนี้ก็ได้ฉันเขาเศร้าแล้วก็เลย อัญเชิญเทวดามาถามอีกเรื่องบัดนี้ เพิ่นก็เลยบอกว่า เลข3ตัวนั่นน่ะ456เลข2ตัวนั่นน่ะ56บัดนี้ ให้ญาติโยม ทั่วโลกเฮานั่นล่ะ ก็นำไปพิจารณาเบิ่ง
หลวงพี่บอก
ถ้าสมมุติว่ามีบุญมีโชควาสนา
มันบ่แน่นี่เนาะ
ร่ำรวยมา ให้มาบอกมันก็บ่แน่นอน อันนี้คือเป็นแนวทางให้ไปพิจารณาเบิ่ง ถ้าสมมุติว่ามีเงินมีทองมาแล้วถูกแล้วมีเงินมีทองมาแล้วก็ร่วมทำบุญนำแน่นี่ล่ะกับโยมพ่อนี่ล่ะ
ครับพศนี่นะ
พศ ไปบอกเนี่ยบอกบุญเพิ่นน่ะนะ บอกบุญ ว่าวัดใดวัดใดค่อยมาถามมันอีกถ้าสมมติว่ามันโชคดีงวดนี้นะงวดจะมาเนี่ย วันที่16กันยายน
ครับเฮา
2556นี่
เอาไปเบิ่งก่อนเนาะครับ
เขาไปเมืองก่อนให้เพิ่นมาเมืองแล้วก็ให้คนถึกหลายๆเด้อให้เขาโชคดี
หลวงพี่เว้าให้ฟังอีกนะครับว่าทวนให้ฟังอีกนะครับว่า ตัวเลขแนวทางได้มาจังใดก็ครับที่แรก
อันนี้มันเป็นแบบ เป็น อาตมานี่มีเส้นบ่ไงมีเส้น เพราะอัญเชิญเทวดามาแล้วนี่ถึงแม้บ่อัญเชิญเทวดาถามงวดแรกนั่นนะ425 งวดก่อน
งวดแรกได้ 425ครับ
ที่ 425บัดนี้มันมาออก42บัดนี้
อันนั้นคืองวดแรกว่าไป
งวดแรกงวดแรก
แต่กี้แต่ก่อนบ่เคยมีมันบ่ครับ
บ่ถามก็บ่ถือจังกี้นะ
โอ้แต่มีมา
ถามได้
งวดหนึ่งงวดสองแล้วมันบ่ที่เขามา
แม่นนี่งวดที่ 3เนี่ย
อันนี้งวดที่สามงวดที่สองบอกตัวใดก็ครับ
งวดที่2นี่บัดนี้เพิ่นบอก345เลข3ตัวนะงวดบางที่ผ่านมานะ
ครับงวดที่ผ่านมา
เลข3เลข2ตัวบัดเลยถามว่ามันออกตัวใดบัดเลขงวดจะมานี่ ผมได้ถามผู้กองสลากบ่ได้ ให้เป็นดลจิตดลใจคนที่จะออกกองสลากนะเพิ่นว่าเพิ่นออกตัวใดให้มาบอกแหน่
ครับ
เพิ่นมาก็ว่าจังซี่ เพิ่นเลยบอกว่าเขียนแต่มือนี้เอามือเดประมาณนี้มือนึงแบไว้ มือนึงกับมือขวานี่ก็เขียนบัดนี้วางลงปุ๊บมันเขียนเองรถบัดนี้มือก็ถามรถว่าเลข3ตัวตัวใดก็เขียนว่า3 4 5งวดก่อนนี่เด้งวดที่ผ่านมานั่นน่ะ
โอ้ ครับงวดที่ผ่านมา3 4
3 4 5บาทนี่2ตัวออกตัวใดก็เพิ่นก็บอก83
บอก83บุ้ย
ลองดู
มันเป็นเลขตัวเก่าเนาะหลวงพี่เนาะ
มันตัวเก่า ก็เลยคิดในใจว่า มันออกแล้วตัวนี้น่ะ ถามมาอีก บอก83อีกก็อีก เอ้ามันออกแล้ว
ยังย่ำอยู่ติ
ยังย้ำอีกดิ มันออก83แล้วก็เลย
เสียดายเนาะ
ก็เลยถามไปอีกบาทนี่ เพิ่นก็เลยเบี่ยงไปบาท53บาทนี่ บาทพ่อบอกญาติโยมมันบอกตัว53บาท83บ่บอกบาทนี่ พอออกมาแล้วโอ้ยไม่ออก
บอกเพิ่นไปบอก53 บ่ได้บอก 83
โคตร บอกตัว 53เพราะว่า สองเที่ยวไหมบาทนี้มากวันนี้ก็เลยเอา
เอาเที่ยงๆเด้อติ
ถ้ามันญาติโยมจะได้เฮ็ดบุญได้สร้างวัดสร้างว่านำอีหลีก็ ให้มาบอกใหม่ได้การเชิญเทวดามาแล้วก็
อันนี้เป็นงวดที่3 มันไป
งวดที่3 นี่งวดที่3บัดเลยถามว่าเลข3ตัวนี่ออกตัวใด เพิ่นเลยบอกว่า456
4 5 6
456บัดนี้เลข2ตัวเนี่ยเพิ่งออกตัวใด วันที่16กันยายน2556 65นี่ เพิ่นเลยบอกว่า56บัดนี้
4 5 6
456เลข2ตัว56
5 6
มีซ้ำนี่ล่ะที่เพิ่น
มีน้อยๆแข็งๆตัวนี้
มีซ้ำนี่ดิ มันบ่ซื้อหลายแล้วเพราะว่ามันอยู่ ตรงกันเด้ข้างบน
มันเป็นเลขตัวเดียวกัน
เลขตัวเดียวกันแม่น
ไม่ได้ซื้อหลายแล้ว
บ่ได้ซื้อหลาย
น้อยๆแข็งๆ
สำหรับคนที่มักเสี่ยงโชคเนาะ
ครับอันนี้
ถ้ามันโชค
มัน ก็เป็นโชคดีสำหรับคนงบน้อยเนาะ
แม่น
ผู้ใดงบน้อยก็
เออ
เน้นๆเลยนี่เพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกันพร้อม
เออแม่นเดี๋ยวนี้ก็วัดเป็นวัดใหม่กำลังสร้างเอา
456 กับ56มีเท่านี้บ่มีอีกมันบ่พี่
เออ บ่มี เพราะว่าถามมันซ้ำนี่พ่อ
ถามมันจำนี่ครับ
งวดก่อนก็ถามโทนซ้ำนี่ล่ะ
บ่มีโค้งสุดท้ายบ่มีหยังตัว
บ่มีเอาทีเดียวเลย
เอาโค้งเดียวเลย
เลขออกมื้อนี้ปึ๊บมื้อนี้เฮ็ดโลด
สมมุติว่าเลขออก มื้อนี้มื้ออื่น
เลขออกมื้อนี้มื้อเอาเลยมื้อขอเพิ่นเลย
มื้ออื่นโยมพ่อก็สิได้ไปหาโลดเด้เนาะคันสมมุติว่าหน่อยถ้าเลขออกปุ๊บมื้อรุ่นมาไปหาเลย
เออ เออน่ะแม่น เออแม่นแม่นแม่นเออ แม่นเออสันจังหันแล้วมันก็ขอเพิ่นโลด
ครับพี่น้องก็สิได้เอาไปลงทุนไว้เลยเนาะ
เออแม่นแม่นแม่นจังซั่นเลย
โอ้
อืม
คัก
อืม เอ้ยขอให้โชคให้มันได้มาสร้างวัดสร้างว่า
อันนี้ ขอเมื่อใดก่อนหลวงพี่เนี่ยที่ได้มา
หลังจากวันที่1แล้วไหม
เนี่ย
เออวันที่1แล้วกับวันที่
พระได้แต่โดนแล้วตัวนี่
เออได้จะยังว่าออกมื้อนี้ปุ๊บมื้อขอเพิ่นเลย
ขอเลยแล้วก็ได้เลย
เออ ได้เลย
ท่านบอกญาติบอกโยมไปนี่
บอกไปบางส่วนบอกตอนหมู่เพิ่นอยู่วัดนั่นล่ะ ก็
ซึ่ง
ร้อยเอ็ดมาเหมือน30 40คนเหมือนก็ไปสันเขาก็เลยเขียนไปให้
เขียนให้เพิ่น
เออเขียนให้เพิ่นอยู่เอาโยมพ่อไปเสี่ยงโช้คเด้อ
โอ ครับสาธุสาธุ
ถ้าได้สร้างวัดสร้างวานำกันนั่นดอกกันมาได้บ้างสิ
ให้เพิ่นโชคดีเนาะให้เพิ่นโชคดี
เออ เพิ่นมาลูกศิษย์หลวงปู่พิบูล มาจากร้อยเอ็ดเหมือน 30-40คน
ครับครับ อันนี้ก็คักอยู่ดินี่ตัวเดียวโคโลเด้อพี่น้อง FC
เออ นี่ล่ะเพิ่น
น้อยๆแข็งๆ
งวดก่อนเนี่ยโอ้ยมันเสียดายแฮงหยังวะ
ครับ
บอกญาติโยมไป บอกคักบอกแน่ไหม83เด้อว่า83เขียน83นี่ดิ
ยังไปถามซ้ำอีก
เขียนซ้ำอีกเนี่ย83อีกอยู่
อันนี้ถามจากเที่ย
ถามทีเดียวเลยบาดบ่ถามนายทีแล้ว
บ่ถามโดนบ่
บ่
ถามเที่ยเดียวได้เท่านี้เลยติ
มัน เออแม่น มัน
456กับ 56
เออ มันผิดสูตรงวดตอนนั้นไปเถียงเพิ่นบาดนี้แตน ไปตัดหญ้าบัดแตนต่อทั้งนี้มื้อนี้ ไข่อุ้มทุ่มเลยเฮ็ดมา
เอาแสดงว่าเลขเข่าตัวนี้
มื้ออื่นมา ต่อทั้งนี้อีก ไข่อุ้มทุ่มอีกบาดนี้ กับมือเราเขียนแล้วบ่เสียเพิ่นเด้เพิ่นลงโทษดิ
โอ้เพิ่นลงโทษเนาะครับครับ
เพิ่นลงโทษน่ะ โอ้ยสันดอก คักแน่ตอนบัด
เอาถ่ายคลิปแล้วลงพี่มีหยังสิฝากถึงญาติถึงโยมกันนิมนต์เด้อครับ
เออแต่มาก็ ขอฝากไว้นี่เป็นวัดใหม่เออถ้ามีโชคดีมีถึกรางวัลใหญ่มากก็ร่ำรวยมากก็ ฝากให้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล ก็ถามโยมบ่ซอยละเพิ่นเดี๋ยวพามาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลดอกบ่เป็นวัดใหม่มันมีหลายอย่างอยู่
ครับอันนี้ก็ให้พี่ให้น้องเฮาเอาไปเบิ่งก่อนเนาะ
ที่ยังบ่ได้เฮ็ดเออ เออให้เบิ่งก่อนเออ
ให้ไปเบิ่งก่อนหาเที่ยโชค
เออถ้ามีโชค
หาเที่ยโชคเที่ยหมานเนาะ
มันมีให้ไปเรื่อยๆล่ะ
คันมีบุญร่วมกันนี่ถ้ามีบุญร่วมกันนี่มันสิได้เหรอเนี่ยเนาะหลวงพี่เนาะ
เออถ้ามีบุญแม่นถ้ามีบุญนำกัน เออแม่นแม่นแม่น บ่ได้ไปซื้อหลายดอกครับมันเพิ่นได้ให้เฮานั่นน่ะ
ครับ เพราะว่ากันเน้นๆเลยเนาะ
อืม แม่น บ่ได้บอกหลายเด้เพิ่นบอกซ้ำนี่ล่ะ
ครับ น้อยๆแข็งๆ456กับ56 เลขหางเดียวนี่แล้วเนาะเลขหางเดียวเลยได้ครับพี่น้อง
เออ เออ
FC ครับ
นั่นล่ะ เพิ่นบ่บอกหลายมึงงวดนี้มัน2งวดแล้วงวดที่3มันนี่เป็นได
ครับ หน่อยๆแข็งๆเด้อพี่น้อง FC เอาให้เอาไปวิเคราะห์เบิ่งครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับให้วิเคราะห์ให้ดีๆก่อนที่พี่น้องจะลงทุนเนาะครับ
นี่
ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ถ้าได้เฮ็ดบุญได้กุศลนำกัน
ครับ
สร้างวัดสร้างว่าได้อานิสงส์หลาย
ครับ
มาหลวงพี่บ่ได้ต้องการหยังดอกญาติโยมก็บ่มีเงินเนาะ คันหวังโชคลาภทางนี้ก็
ครับ
ถ้ามันถือโชคดีมากก็เขาก็ได้มาสร้างวัด
เพิ่นก็หวัง นำ ครับผม
บ่ได้หวังว่าใช้ประโยชน์ใส่เจ้าของดอก มาทำบุญ
ครับ เอาถ่ายคลิปแล้วพี่น้องก็ เอาไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับเด้อตัวเลขแนวทางของหลวงพี่เป็นครั้งแรกครับแต่ว่าเป็นงวดที่3แล้วที่เข่าครับอันนี้เป็นงวดที่3แต่เข่ามาแล้ว2งวดครับ
เออเออ เออ
เอาก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีเด้อครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ